ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้อยู่กับทางน้องพารวยค่ะมื้อนี้ กลับมาแล้วเนาะค่ะสำหรับนิวพานิวจิตสัมผัสเนาะค่ะมื้อนี้มีแนวทางความฝันมาฝากเนาะค่ะ กะฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องน้ำเด้อจ้าทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะป่าเดี๋ยวเราไปตามแนวทางนิว จิตสัมผัสกันเลยค่ะ เจ้าตื่นกล้องติ
เออไปเข้า
ครับผมน้องนิวจิตสัมผัสนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับก็ ฝันแล้วครับฝันเมื่อคืนก่อนนู่น ความฝันก็ประมาณใจค่ายเหมือนเดิมนั่นแหละครับผมแต่รอบที่แล้วไม่ได้ออกเนาะ
ฝันเป็นแสดงว่าฝันหลายมื้อแล้วเนาะฟังแต่ว่านู่น
ครับ นู่นประมาณสองสาม
สิโดนเติบได้เลยเนาะ
ครับสองสามวัน
แต่ต่องวดเลยบ่ค่ะ
ประมาณสองสามวันให้หลังครับ
อืม
งวดที่แล้วก็ฝันครับแต่ว่าไม่ได้ออกช่องเนาะ ไม่ได้ไม่ได้ออกยูทูบ
ฝันแรกๆเลยฝันว่าจังใดก็อันที่ว่า
ฝันของงวดนี้ใช่ไหมครับ
แม่น
ของงวดนี้ก็ ฝันว่าได้ขี่มอไซค์ครับแต่ก่อนจะขี่มอไซค์เนี่ยไปที่ไหนสักสักแห่งก็ไม่รู้คือมีแต่โลงศพเต็มไปหมดเลย
อืม อืม
แล้วก็มีแต่คนตายฝันเห็นคนตาย แต่ตัวเองไม่ได้ตายนะครับ
อืม
ฝันเห็นคนตายครับ
สิบ่มีศูนย์ซะบ่คนตายก็ได้
ครับ
รู้จักเขาบ่ล่ะค่ะคนที่ตาย
ไม่ไม่ไม่รู้จักครับ
แต่ว่าอันทะเบียนรถเด้ที่ขี่ไป
ทะเบียนรถก็คันที่ขี่อยู่ปัจจุบันเนี่ยครับคันที่ออกมาใหม่
อืม
ของงวดที่แล้วมันก็ เก้าสามเนาะสองเก้าสามเจ็ด
อืม
แต่ไม่ได้ออกช่อง
งวดที่แล้วถืออยู่แต่บ่ได้บอกไผ
บอกว่าไม่ได้บอกใครครับออกแต่ Facebook ครับไม่ได้ออก YouTube
ค่ะ บัดนี้ฝันเป็นเลขนี่ฝันจังไดงวดนี้
งวดนี้ก็ฝันเห็นคนตายครับก็คือว่าน่ากลัว
อืม
น่ากลัวมากปกติจะฝันเห็นทองฝันเห็นวัดฝันเห็นอะไรครับแต่มารอบนี้มาแปลก หลังหลังจากที่ว่ากลับ กลับจากงานบวงสรวงที่วัด วัด
โอ
ที่ไปบวงสรวงปู่เวส้วันนั้นนะครับก็ฝันเลย
จ้ะ โอ้ ฝันเลยมาจากงาน
กลับจากงานก็ฝันเลยครับ
แต่ว่าภูมิเพิ่นนำมาบอกเลยเนาะ
ไม่แน่ใจว่าเป็นภูมิหรือเปล่า
ฝันเห็นแต่คนตายนี่บอกฝันซ้ำนี่
ใช่ครับฝันเห็นคนตายฝันเห็นคนตายแล้วก็ฝันว่าได้ขี่มอไซค์ครับ
มอไซค์
มอไซค์ก็คันนี้นะครับคันที่ว่าขี่ปัจจุบันนี่แหละ
โอ
ทะเบียนรถ้สองเก้าสามเจ็ดครับ
ทะเบียนอะไรนะครับ
สองเก้าสามเจ็ด
สองเก้าสามเจ็ดเขียนไว้หน่อย
สองเก้าสามเจ็ด
งวดที่แล้วมันก็อะไรเก้าสามเนาะถ้ากลับหัวมันก็หกหกสาม
ค่ะ
แต่ถ้าไม่กลับก็ไม่ถูก งวดที่แล้วก็ฝันเห็นตำรวจครับ ฝันเห็นขี่มอไซค์กันนี้เข้าด่านตำรวจ
อืมบัดนี้ ทะ ทะเบียนรถนี่สิแยกจังไดมันหลายตัวมักคู่ใดบัดนี้
ก็เลยเอาลง มัดคู่ใด
อืมใจเจ้าของมักตัวใดบัดนี้
มัดคู่ใด เอาสองเจ็ดก็ได้ครับ
สองเจ็ดนะคะ
สองเจ็ด สองตัวครับสองเจ็ด
บัดที่ฝันเห็นคนตายนี่ผู้หญิงผู้ชาย
รวมกันหมดเลยครับทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
อืม
คือว่ามันมันเยอะครับก็เลยว่าไม่ทันได้สังเกตว่ามีเป็นผู้หญิง
เยอะ เพิ่นเพิ่นมาหาน้องนิวบ่
ใช่ครับ
เพิ่นมาบอกหยังบ่
คนตายเยอะแยะ ไม่ได้บอกครับเขาไม่ได้บอกอะไรครับคือว่าเขาอยู่เยอะ ก็คือว่าเขาอยู่ในโรงครับเห็นเป็นโรงเย็นแล้วก็เห็นเป็นคนตาย
อืม
เอาอยู่ในโรงก็สิบ่สี่ศูนย์บ่ เห็นในโรงอยู่บ่
ใช่ครับเห็นในโรง
โรงก็สี่ศูนย์เท่านั้นแล้วเนาะ
คนนี่ตายเกลื่อนเลยครับไปตรงไหนก็มีแต่คนตายเต็มไปหมดเลย ในความฝันก็กลัวเนาะก็เลยขี่มอไซค์ขี่มอไซค์หนี ขี่มอไซค์กับมอไซค์คันนี้แหละครับ มอไซค์ก็จะคันใหญ่ๆตั้งนิดหนึ่งในความฝัน ก็เลยเอาเป็นทะเบียนรถนี่แหละครับ ไม่แน่เลขมันอาจจะวนอยู่ในทะเบียนรถนี่นะครับเพราะว่างวดที่แล้วก็ฝันเห็นรถเนาะ แต่มันก็ออกอยู่แต่มันก็ออกไม่ตรง
ออกรถแต้มนะครับผม
ที่
ออกรถแต้ม
ที่เน้นก็คือสองเจ็ดใช่ไหม
รถแต้มเน้นรถนะครับ
ครับ
สามเจ็ดออกสามหกออกสาม
เนี่ยมันมีเลขเก้ากับเลขสาม
เก้ากับหัว
ในงวดนี้ก็ ยังฝันเห็นรถอยู่
แล้ว แล้วเดี๋ยวนี้ผีผมยาวเดี๋ยวนี้ยังมาบอกเลขอยู่ไหมที่ห้องเนี่ยครับ
ไม่ไม่เห็นไม่เห็นนานแล้วครับเขาไม่ค่อยมาเข้าฝันนานแล้ว
แต่หมาก็ยังหอนเป็นปกติ
มันมาหอนในปกติครับมามาหอน
หอนทุกวัน
หอนทุกวันครับ
ยินข่าวว่าเจ้าของหอก็ถืออยู่ในสร้างบ้านเพิ่นบ่ค่ะอยู่หั่น
ใช่ครับ คือว่าเจ้าของหอก็ถูกจนได้สร้างหอพักเนี่ยครับ เพราะข้างหลังห้องมันก็เป็นต้นช้ำช้าใหญ่ครับแล้วก็มีคนเอาผ้าเจ็ดสีผ้าประเจียนไปผูกไว้ ครับ
โอ้
เป็นต้นใหญ่ต้นไม้ใหญ่ต้นช้ำช้าใหญ่
น้องนิวเคยไปไหว้บ่คะ
ไม่เคยครับเพราะมันอยู่หลังห้องเนาะไม่ไม่กล้าเข้าไปที่เขามันเป็นที่ของเขาครับ ก็เลยไม่ไม่ได้ไปแต่เห็น ก็เรียกว่าเอาเป็นนี่นะครับเป็นทะเบียนรถคิดว่าเลขมันอาจจะวนอยู่ในทะเบียนรถนี่แหละครับ
น้องนิวพิเศษชอบตัวไหนครับพิเศษเลย
เอาสองเจ็ดนี่แหละครับ สองเจ็ดเจ็ดสองกลับด้วยนะครับ
สองเจ็ดเจ็ดสอง
สองเจ็ดเจ็ดสอง
ครับ
ไปนะ
เจ็ดสอง แต่ทะเบียนรถก็สองเก้าสามเจ็ด
คือฝันเมื่อสองสามวันที่แล้ว
ใช่ครับสองสามวันที่แล้ว
เป็นเลขความฝันเนาะ
ครับ ความฝันเลขความฝัน ปกติก็จะฝันเห็นพระฝันว่าได้เข้าวัดแล้วก็ เห็นทองเห็นอะไรแบบนี้ครับ
ครับ
จะมารอบนี้ฝันแปลก <laughs> ฝันเห็นคนเห็นแต่คนตาย
อืม ฝันเห็นแต่คนตายนะครับ ถ่ายทอดแนวทางของน้องนิวนะครับ
เอฟซี ครับ ครับ เอฟ ซี ตีไงเราคอมเมนต์กับคอมเมนต์เข้ามาได้ครับผม แอดมินก็ไม่ค่อยรู้นะไม่รู้จะตียังไงครับ
ตีซอยกันนะครับ
ครับตีช่วยกัน
ฝันเห็นแต่รถเนี่ยนะครับ
ว่า
ครับฝันเห็นแต่รถก็ขี่รถอีกแล้วงวดที่แล้วก็ขี่รถงวดนี้ก็ขี่รถอีกแล้ว ขี่รถคันเดิมนี่แหละครับคันที่ออกมาใหม่นี่ ไม่
จับเอาในสี่ตัวเนาะค่ะ
ครับ
จับเอาในสี่ตัวนี้
ครับเอฟ ซี ชอบตัวไหนก็ลองไปจับดูแต่ว่าส่วนตัวแอดมินนี่ชอบสองเจ็ดครับสองเจ็ดเจ็ดสองครับ ลองดูครับเพราะว่าก็ฝันเห็นหลายงวดเนาะ พอฝันเห็นถ้าว่ามันไม่ออกงวดนั้นมันก็จะออกย้อนหลังครับบางทีเราไม่ได้ตามเนาะ
อืม
ตัดไว้ก็ดีคือกันเนาะ
ขึ้นลงด้วยใช่ไหมครับน้องนิว
ครับ
ให้ขึ้นลงด้วย
ก็คือแค่ในทะเบียนรถแหละครับสองเก้าสามเจ็ด
น้องน้องนิวโชว์โชว์โชว์ตัวเลขให้ดูหน่อยครับผม
กล่องเนาะ
ตัวเลขที่น้องนิวชอบนะครับเป็นเป็นทะเบียนรถด้วยแล้วก็ชอบด้วยใช่ไหมครับ
ครับชอบก็คือว่าตัดออกมาจากทะเบียนรถนะครับสองเจ็ดชอบส่วนตัวครับ แต่ว่าถ้า เอฟ ซี ชอบตัวอื่นก็ลองลองดูครับลองตัดดูมีมีในสี่ตัวนี่ครับ
ครับ ก็มีหลายอาจารย์เนาะ อยู่ที่ เอฟ ซี จะชอบนะครับว่าจะชอบตัวไหนถูกใจ ตัวไหนนะครับ ทะเบียนรถคือสองเก้าสามเจ็ด
ครับสองเก้าสามเจ็ด
ครับ ส่วนชอบพิเศษก็คือสองเจ็ดเนาะ
ครับชอบสองเจ็ดชอบส่วนตัว
ครับ ก็เป็นแนวทางนะครับของน้องนิว
แนวทางความฝัน
จิตสัมผัสนะครับ
น้องนิวจิตสัมผัสนะ
ครับ
และความฝันกับ เอฟ ซี แปลเอานะครับผมแปลเอาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนะครับผม คนตายในเป็นโลงศพนะครับ คนตายในโลงนะครับ
แล้วแต่ให้ เอฟ ซี ตีเอาเนาะ
ครับลอง เอฟ ซี ชอบตัวไหนหรือว่าจะตีเป็นยังไงก็ลองดูครับมันเป็นความฝันเนาะครับปกติฝันมันก็ออก
อืม ครับแต่
<laughs> ส่วนใหญ่มันก็จะออกก็ไม่ก็ออกย้อนหลังครับ
แต่น้องนิวตีเป็นคือทะเบียนรถ
ใช่ครับเพราะได้ขี่ได้ขี่รถคันนี้เอาทะเบียนรถเนี่ยครับ บางวันที่แล้วก็ไม่ได้ตามเนาะครับ ถ้าตามก็ไม่รู้จะถูกหรือเปล่าเพราะมันเลขมันหลายตัวเนาะสี่ตัว
ครับ
กับปัญญาตำรวจด้วยก็เลยลงลงแต่ ริวครับหนึ่งเก้าหนึ่งกับทะเบียนรถสองเก้าสามเจ็ด
อืม อืม ครับต้องขอขอบคุณน้องนิวนะครับผม
นะครับ
สำหรับแนวทางนะครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
นะครับผมเจอกัน คลิปต่อไปนะครับที่นี้ ขออนุญาตสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเอาบรรยากาศมาตั้งแต่ตีห้านะครับเอา ก็อยากจะแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องทางบ้านเนาะ
อย่าเฝ้าแล้วค่ะปิดคลิปก่อน
มาแต่ตีห้าเลย
ครับ
เดี๋ยวคว้างฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ